ความน่ากลัวของวิบากกรรมที่เราได้ผิดพลาดทำไปเนี่ยคืออะไรรู้ไหมเอ่ย ตั้งใจฟังคลิปนี้ให้ดีๆเลยนะ ก่อนไปฟังใครที่ไม่เชื่อเรื่องชาตินี้ชาติหน้า ใครที่ไม่เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะ คุณโยมทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ทำกรรมใดไว้ ต้องได้รับผลของกรรมนั้น แต่มันมีมากกว่านั้นอีกที่น่ากลัวนะ ก็คือว่าทุกสิ่งที่เราได้ทำไปเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นความคิดคำพูดหรือการกระทำ เราทำไปแล้ว มันมีผลมากกว่านั้น แล้วมันจะไม่ได้ส่งผลเท่าจำนวนที่เราได้ทำไป แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะมากกว่าสิ่งที่เราได้ทำไป อย่างเช่นว่าประกอบเหตุไว้1อย่าง แต่ผลที่จะได้รับเนี่ยก็บวกไปคูณไปเป็น10 20 หรือเป็นร้อยเป็นพันก็อาจจะเป็นไปได้ นี่แหละคือความน่ากลัวของวิบากกรรม อย่างเช่นว่าเราเองตักบาตรทัพพีเดียวกับพระอรหันต์พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ กรรมจากการตักบาตรพระแค่ทัพพีเดียวนั้น สามารถส่งผลให้เราเป็นเศรษฐี เป็นมหาเศรษฐี เป็นพระราชามหากษัตริย์ได้ด้วยบุญ เช่นเดียวกันบุญยังส่งผลเกินควรเกินคาดขนาดนี้ แต่ถ้าเราเองเนี่ยไปทำบาปที่มันไม่ดี สร้างบาปสร้างกรรมที่มันเป็นเรื่องด้านลบๆเนี่ยผลมันก็จะบวกขึ้นไปอีก อย่างเช่นว่าเราฆ่าคนคนหนึ่งเนี่ยนะ เราก็จะไม่ได้โดนฆ่าแค่ชาติเดียว หรือแค่ครั้งเดียว แต่ต้องโดนโขกโดนสับโดนฆ่าเป็นโอ้โห เป็นแสนเป็นล้านล้านครั้ง หรือนับไม่ถ้วน นี่แหละคือความน่ากลัวของวิบากกรรม ให้พวกเราตระหนักตรงนี้ ก่อนจะคิดจะพูดจะทำอะไร เราจะได้ตรองให้ดี ว่าสิ่งที่จะได้รับเนี่ยมันคุ้มกับสิ่งที่เสียไปหรือเปล่า ถ้าเรารู้ได้อย่างนี้เราจะได้ไม่ประมาททุกอย่างที่เราย่างก้าวไปทุกอย่างที่เราทำไป เราจะได้ไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วนว่านี่แหละคืออนาคตที่เราจะต้องได้พบเจอ มันจะได้มีแต่เรื่องดีๆนั่นเองนะ เรามัดระวังกันให้ดี ฝากแชร์คลิปนี้เป็นธรรมทานให้ด้วยนะ ขอเจริญพร